Thai ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าแต่เท่าที่รู้ มันมี skin พี เอ็ม ได้
นะครับ
โย่ อืมเอ๊ะก่อนนะ
เออในในว่า skin อันอันนั้น
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ใช้เอ้าเฮ้ย
ถอดชุดแม่ง
ให้พัดพูดคนเดียวไหม
ใคร ใครใครใครวันดีใครวัน
อะไรนะ
ให้พัดพูดคนเดียว
ใครใครใครวันดีใครวันดี
ให้พัดพูดคนเดียวให้พัดภาคคนเดียว
เฮ้ยอะไรอะไรนะอะไรนะ จะบอกนะว่า ไอ้ยะ อ๋อ
ผู้หญิง
อืม อืมลืมไป
ไล่ฆ่ากันทั้งเมืองเลย
ไอแฮปปี้รู้ไหม
ลืมไป
ไม่มี skin ตัวโป๊ผู้หญิงกับผู้ชายด้วยนะ
เออ ถ่ายคลิปอยู่ไหม
skin โป๊ผู้หญิงกับผู้ชาย
เออดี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 ไปที่
มันหายยังไง
อ้าว
กดผิด
ไม่ใช่
ใช่ปะ
นี่ไง
โอ้ยมา
Game Center
ไม่รู้นะว่าต้อง login ตลอดเวลาอ้าวอ้าวลงผิดขอ
มันกับปอมพี่กูเลย
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ <laughs> ขอโทษโอ้ยกว่าจะ login ได้ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟอะไรกันดีวะ
สาม
เข้าเซิร์ฟ วิจากนี้มันต้องเข้าเลยสิคะ เออฮะ
อะไร
มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมไม่สาไม่สามารถเข้าล็อบบี้ได้
ทำไมลึก
ทำไมมี speed หืม ดีดีดีเร็วเร็วจะมาจะมาเล่นไหมเนี่ย
คุณไม้ได้เปล่า
จะมาเล่นได้ไหมเนี่ย เออห้องหนึ่ง เออดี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 
คุณลงไม่ได้
คนไม่ได้เพราะว่าไม่มีผู้เล่นเนาะ not player แปลว่าไม่มีผู้เล่น โอเค แล้วก็ออกไปก่อนละ ไปดูสิ
หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ไม่อันนี้ก็ได้
ไม่
สิบคนนะเนี่ย
ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์
โอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้แหลกโคตรแหลกแหลก แหลกนะแหลกแหลก อ้าวลืมเข้าไม่ได้แล้ว ลืมเข้าไม่ได้
เองอย่าบังเนี่ยเองอย่าบัง
อยากเข้ามือ
เอานะเอาพริกมาให้กูดิ
โอเค เวลาก็เวลาเหมือนเรากำลังจะคุณ
ทำไมมึงไม่เอาเยอะๆเลย
เออ
นี่กูก็จะหมดเหมือนกันอ่ะ
เราอินได้แล้ว ซึ่งตอนนี้คนมันจะรู้สึกดังๆมากเลยนะเฮ้ยไม่สิ มีคนแต่ skin มากกว่า
มีคนเอาพริกหน่อย
เออ ไหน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 ไปหา ไปหาตรง skin ดราก้อนบอลไหนไหนอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง กฎของเซิร์ฟเวอร์ ห้ามขอ โอ พี เอ็ม หรือขอยศใดๆทั้งสิ้น ห้ามสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่น ห้ามใช้ mod ใดๆทั้งสิ้น ห้ามด่ากัน เก็บอารมณ์ให้ได้นะ สู้ๆ
ไม่พวกเราจะไม่เก็บอารมณ์นะครับ เราด่ากันอย่างเดียวเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวเราก็เอาด้วยอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาด้วยนะ ตึ๊ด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  เริ่มแย่กันแล้ว จะจะจะตอนนี้เกิดการแข่งขันระหว่างการตดกันนะครับ
ป้อมกัน
อันนั้นมันเฮ้ยจะโชว์ต่อมินิเกมนี่คือล็อบบี้หรือเปล่าทำไม
ไม่เห็นมีเน็ตเลย
อันนี้มินิเกมใหม่ฮะมินิเกมการตดทุกวี่ทุกวัน
ล็อบบี้มัน มันพอเข้าพอเข้าเซิร์ฟปุ๊บก็จะเป็นการการเริ่มนี้ทุกที
มึงไปห้องสองยัง
เข้าผิด
ตัวตอนนี้คงจะ มันนี่คงมาจะมาเล่นเล่นเล่นอันนี้มาเล่นนะอันนี้มาเล่น ไอ้คนนี้ก็ตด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 
พวกเราจะไม่เก็บอารมณ์ไว้ เราจะด่ากันอย่างเดียวนะครับ
อืม
ถ้ามันด่าเราก่อน
โอ้ย ตั้งโอ้ย
นี่ไงตั้งค่า
ส
การตั้งค่า
วัสดีครับสวัสดี
ไว
ครับ
ไม่ว่า ว่าซื้อไม้ไฟ
ผม ผม
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแฮม
ถ่าย ถ่าย
กินเบอร์เกอร์
อยู่โอ้ยจะถ่ายอยู่ครับ
เฮ้ยหัวหน่อย
เออแชร์ แนว อืมนนทะ แล้วก็พัด
ไหนว่าตรงพิมพ์อันนั้น
พัด นนทพัด
ไหนว่าไมไฟอัน
เราอยู่
ฟักหาให้หน่อยไหนไหนว่าอันไวไฟของโรงเรียน
หลัก แก้ ว เออ เออปวดทุกคนหน่อย
มึงต้องออกไปข้างนอก
ปวดทุกคนหน่อยดีๆนะ
ห้องสองอ่ะ
เรื่องผู้หญิงมาเล่นด้วย อ่าผู้หญิงสามตัวเองเอ้ยมันอย่าไปเที่ยวอย่าไปว่าอย่าไปว่า
เฮ้ยอย่าไปว่าดิ
อย่าไปว่าเขาโหต้องเก็บอารมณ์
เราต้องมาเล่นสกินกับพี่เอ็มพี่กายนะครับ
อ้าว เออ ทำไมไม่ไม่แต่คนชอบพี่เอ็มไม่กายว่ะ
เฮ้ย อ้าวแล้วแม่งหายไปเลยนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจะติดตามให้ครับ
เยเค
ติดตามนะมาคอมเมนต์ผมด้วยนะมาคอมเมนต์ผมด้วยมาคอมเมนต์ผมด้วยมาคอมเมนต์ด้วย ถ้าใครถ้าใครพูดกับผมเพราะว่า PatGamer ThaiLand นะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นแบบนี้แหละ เรา
นะครับ
เออ
พัดลืมไปเลยเราถ่ายคลิปอยู่นะ
ได้
ไปทิ้งเลยด้วย
นี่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 เราถ่ายเราถ่ายอยู่อย่ามาดูล่ะ
มีรูปการตั้งค่า
อย่ามาดูล่ะ อย่ามาดูล่ะอย่ามาดูล่ะมามาแข่งกันมาแข่งกันมาแข่งกันว่าใครว่าใครว่าใครตดดีกว่า
แกอยู่ข้างนอก
ว่าใครตดดีเด่น
แกไปเร็ว
ฮะใคร เขาบอกว่าพอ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 ไม่พอ
แกไปเร็ว
ไม่พอไม่พอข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 อ
เอ้ยตอบไปว่าขออีกครั้งหนึ่ง
พอกันหรือยังครับ
มันตีกันไม่ได้พอแล้วพอแล้ว
บอกว่า ไม่
มันกำลังถ่าย
ไม่
มาครับ
ไม่นี่กูเดียว
โอ้
นี่ไงที่มึงอยากเห็น ที่มึงบอกว่าอยากเห็น
ย่า
อะไร รอก่อน มึงดูวอลเปเปอร์
ทำเป็นปะล่ะ ทำเป็นปะล่ะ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 ทำเป็น
เอา ตั้งสามคน
มีสามคนให้ชมรม แชร์คลิปนี้ด้วยนะ
เฮ้ยก็เล่นไม่บอกเลยนะ
แชร์คลิปด้วย แชร์คลิปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำค้างแต่วะ
อ๋อเซิร์ฟนั้นมันเป็นเซิร์ฟพิเศษนะจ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 ะ
ไอ้ก็ชนะแล้วอยู่ดีชนะเล่น
เยี่ยม
จบ ปันนะ
ถ้าถ้าไม่อยากเห็นคนให้ไปที่เมนูแล้วก็กดลุกนะ ถ้าเราให้มีกดกดอันนี้
เฮ้ยมี skin พัดด้วย
ไหน ไม่ใช่
มันมันใช่เลย
ดูผิดดูผิดดูผิดเมื่อกี้ดูผิด
ปีเตอร์ไปโรงพยาบาลไหม
วันนี้คนก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
พอลืมไปแล้วนะเพราะยังไม่เล่นอะไรให้ทุกคนดูเลย เออ
แต่แค่มารีวิวเซิร์ฟนี้เฉย มันรีวิวเซิร์ฟนี้เฉยแต่ถ้าอยากเข้าก็หาวิธีเองนะจ๊ะ โอ้ยแล้วเราไปหาวิธีกันยังไง
ส่วนใหญ่นะครับ จะมีคนเล่นแต่เซิร์ฟฝรั่งนะฮะ
แต่
ไม่มี
นี่ไงนี่ไงเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟของไทยนะเซิร์ฟคนไทยล้วนๆไม่มี
แต่
ไม่มี
เล่นเกมได้
บางทีก็อาจจะมีคนฝรั่งมาด้วยฮะ
ไม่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 ดูสิบอกว่าเออไทยอะไรเงี้ยอืมช่างมัน
เออ นี่มันวัดไทยเลยนะ
เออใช่ใช่
แต่ทำไมมันมีประกอบด้วยทองเพชรอะไรดังจึงเยอะเลย
นี่นี่นี่เราดูสิว่ามันเป็นมันใช่เพชรหรือเปล่ามันใช่วัดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เหมือนวัดเลย
เออดูไปดูไปมันเหมือนเหมือนนะเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นขอซูม ซึ่งคนนี้ก็ติดตามผมตลอดตลอด
มันตีกันไม่ได้โอ้
นั่นแหละก็รู้อยู่ นั่นแหละอย่างนึงทำไมมันแขนสั้นจังเลยเราแขนยาวด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ